สวัสดีจ้าฮอดแล้วค่ะฮอดงานแล้วโอ้ไอเด็กโบกรถคันใหม่อะบอย
เออ เจ้าใช้
อืม
มันเป็นหิน
อืม รถอันนี้ไม่อ๋ออันนี้รถลัง ได้เด็กโบกรถคนใหม่นะคะ
ไอ้ปะ
เออเออก็ได้พอลงอีกก็ได้มันจะมาเครื่องทาง
โอ้คือว่ารอเถอะ
เดินหนาเออเดินหนาไปแล้วก็ถอยลงมาอีก
เอาจังสี่ก็ได้นะ
เอาแล้วก็มีละ
บ่บ่ ไม่มันเครื่องทาง
เออบ่เครื่องหรอก
อ้าวหาย โอ้
อ่ะเรียบร้อย
เอาอ่ะ
ดากมันออกไปพูด ดากรถน่ะ ที่เอาคันหัวขึ้นไปแล้วถอยดากลง มันสิประจำว่าให้ขวางทางเขาที่สุดเขาสิว่า รถมันเสียหลายในมือแรก
เอาไม่บ่
อืม
แล้วก็โยกหน้าขึ้นไปหน่อยนึงแล้วก็หักล้อลงข้างหลัง ระวังเนอะ พอแล้วค่ะ มื่อนี้นะคะ ลานข้างตลาด เอ้ย ใช่ใช่ลานข้างตลาดนัดวัดบ้านสะพานสีนะคะ แต่ว่าผู้ใดจับมาวัดสะพานสีกะพอนะคะ เพราะว่า เวทีจะตั้งอยู่ข้างตลาดวัดบ้านสะพานสีเลย นะคะ ตำบลขมิ้น อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนะคะวันนี้
ได้ปะ
ได้แล้ว
พอดีพอดีแล้ว
ไม่ดีวะเออโอเคโอเคน้อง
น้องน้องเอาติ๊บไหมคะ เอา
ทิปเท่าไหร่นะค่าโบก
เอาติ๊บอ๋ออ๋ออ๋อโอเค
เป็นจะไก่ก็แพ้วัดไอ้มาหน่อยแล้ว
เรามาแล้วบ่ เปิดแล้ว
โอ้ย อากาศบ้านเฮา
วันนี้คุณย่าก็จะมาให้กำลังใจเรานะจ๊ะ
ใช่
แมนคุณย่าก็สิมาให้กำลังใจพวก มีมานั่นคุณย่าพ่อปอแล้วก็น้องปาม
น้องปาล์ม
ส่วนอาผู้
ติด
ติดลูกน้อยมากบ่ได้เนาะเพราะว่าจ้างเฮาหูแบบว่า
เอา
ลำโพงเสียงดังเฮาก็ย้านแบบ
ไม่หรอก
อันนี้เนาะพี่น้อง
ไอ้แสบมันยังมันเพิ่งได้เดือนเดียวด้วย มันไม่เหมาะกับการไปไหนมาไหนตอน
เดี๋ยวเขาขอทำข้างหลังก่อนเขาจะนอนก่อน
โอ้พี่น้อง ไม่ยังไม่ได้พากันนอนเลยเลยนี่ บรรยากาศวันนี้นะคะ ยังไม่ได้พากันนอนเลย ตั้งแต่ มื้อวาน เมื่อวานก็ได้นอน เมื่อวาน ก็ได้นอน2 ชั่วโมงดอกเนาะ อาแคทเพิ่นก็ได้งีบไปจักหน่อยอยู่ พากันสู้ชีวิตเอ็มร้อย เอ็มร้อยเล่นงานพร้อม ก็เลย อยู่รอดปลอดภัยมาได้ฮอดเบิดมื้อนะ พากันถือเอ็มร้อยสองขวดเนาะเมื่อคืน
อ๋ออ้ายนั่นเป็นหมอลำตัวนั้น
ไผ
ถ้ามาเบิ่งหมอลำติ
จักแล้ว
แล้วมารับเชิญ
ลาสิมาเบิ่งมั้ง
เอาไปหาย ตอนนี้ลูกชายแม่แม่กะพากันออกไป เอ้ยไม่แม่นดิ ไปเอาของนะคะ เอาของลงรถ แล้วอาแคทเพิ่นก็สิมาจัดหลังรถพุ่นนี่ พี่น้อง โอ้ยสะออน ช่อดอกไม้สวยมาก ดอกดาว เอ้ย ดอกทานตะวัน ส่วนมาลัยอีก วันนี้มีช่อดอกไม้ทั้งหมดมีหนึ่งช่อนะคะ แล้วก็ มีหนึ่งช่อ แล้วก็ มี พวงมาลัยใหญ่หนึ่งนะคะ อันนี้คือบอกคร่าวๆก่อนนะคะ มีพวงมาลัยใหญ่หนึ่งนะคะ แล้วก็มีพวง
เอา ลืมมาอัดคลิป
มาลัยเล็กหนึ่ง เอ้ยสอง
มันสูงโพดเนาะ
ไหน
มันก็เป็นแต่อันตรายอยู่ดอก
เออสูงอีหลี
แต่ว่าซ้ำอันเก่ามันก็ถือว่าดีอยู่
มันสูงอีหลีอะมันซ้ำส่วนสูงเนาะ
เจ็ดจักนิ้วเนี่ย
ตัวนั้นของเขายังต่ำๆกว่านี้
อันนั้นมันอันของเฮา4 นิ้วเด้ตัวนั้นแต่ว่าตัวนี้5 นิ้ว
ใช่
แต่เราก็ต้อง มันก็เพียงเนาะก็ต้องใส่ล่ะ
ได้
มันได้ซื้อมา
บ่อยากซื้อ
ได้ซื้อได้สั่งมาแล้วเนาะ
แล้ว
ก็ต้องใส่
แต่ว่าน่าจะได้ใส่มือนี่แล้วก็
เก็บ
แต่อันเก่าก่อน
ไปแล้วพี่น้องเขาเต้นแล้วลอยๆไปแล้ว
เพราะว่ามันนั่น มันสูงโพด ญาติมันพลิกมันหึก เดี๋ยวมานะเอาของไปส่ง
เดินทางปลอดภัยนะคะ บ่ได้ลงไปน้ำเพลินนะคะ อยู่ข้างเต็นท์นี่แหละ ขอพักอาแห้งแป๊บหนึ่งคนละขับสู้เขาครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเรามาต่อกันใหม่
นี่พี่น้อง ก็พากันมาถึงงานเรียบร้อยขนของเอียงลงเรียบร้อย ว่าที่นี่ก็สิ ขอตัวงีบกันจักหน่อยแล้วบัดนี้กับอาพลอย แต่มาลัยเราขาดแค่อะไรนะ แนวของคอแม่พี่น้อง
ของคอเสร็จแล้ว
หนีบใส่แล้วปะ
ทำเสร็จแล้ว
อ๋อ หนีบใส่เสร็จแล้วแปลว่าพวงมาลัยเงินแสนเสร็จแล้วเฮ็ดเสร็จแล้ว
เหลือดอกไม้ใส่
เหลือแต่เอาดอกไม้ใส่พับดอกไม้ใส่เนาะพี่น้อง พับดอกไม้ใส่เป็นหูเป็นหู แล้วก็จะเหลือของ บอกไปแล้วบอกไปแล้ว เหลืออยู่ช่อหนึ่งโอ้เหลืออยู่พวงหนึ่ง
แล้วก็เหลือของอหย่างอหย่างต้องถ่ายใหม่ๆนี่แหละแม่
นั่นแหละ ก็รอ
ไม่บอกหรอกแกมาหลอกถาม
ลุ้นรอ มันปวดแขนอยู่เลยเนาะใช้อันนี้จับนี่
เป็นนิ้วเหรอ
ปวดแขนนี่แหละใช้ได้ยก ว่าตั้งแต่เมื่อคืนเนาะจักว่าจักชั่วโมง จนฮอดค่ำนี่ ว่าสิ เอา ลองมา
เอาจุ่มช่อดอกไม้ขึ้นก่อน
เตงเตงยกขึ้น
แป๊บนึงนะคะ
ไม่เตงเอานั่นขึ้นก่อน
แล้วทำไมจะให้เขามาเอาอยู่นี่
นอนน้องนอนทำไม
เอียงมัน โอเค เอาลงเลยเอาลงได้อยู่
ยับตัวช่อยับ
ได้อยู่
ไม่เป็นไรแค่นี้แหละนอนแค่นี้
มากันนอนโคตรพี่น้อง
ไม่เอาจีราไปด้วยนะ
เอาสั้นแล้วพี่น้อง อันตอนต้อยซุ่มแคทน่ะออกมาก่อนยากับพ่อปอ
ก็พ่อปอแล้วค่ะนำมากำลังนำมาแล้ว
ยากับพ่อปอสิมาทีหลังแม่ มาละ กัดเบิ่งตาโลดตาคือพากันบ่ไหวแล้วน้ำเสียงอิหยังคือไปบ่ได้เดี๋ยวจะสั่นแคทกับพลอยขอตัวนอนก่อนจักคราวหนึ่งเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอน น้องไลฟ์สดก็ได้เนาะพี่น้อง
แม่
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะ